ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 มกราคม พศ 2564 นะคะแอดก็อยากจะนำเสนอตัวเลขของคุณพี่ผู้ใจบุญนะคะ ก็หลายต่อหลายท่านมากๆนะคะ ที่ถามหาตัวเลขของคุณพี่ผู้ใจบุญนะคะ ซึ่งคุณพี่ก็ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม ก็กำลังใจของแอดก็มาจาก FC ทุกท่านนะคะ ที่แอดได้มายืนอยู่ในจุดนี้ได้ก็ได้กำลังใจจาก FC นะคะ ที่คอยให้กำลังใจและยืนเคียงข้างแอดเสมอมานะคะ ก็แอดจะพยายามหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC ทุกๆท่านนะคะ ก็วันนี้สูตรคำนวณของคุณพี่ผู้ใจบุญ ก็ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเตรียมสมุดปากกาจดไว้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะอ่านช้าๆชัดๆนะคะ สูตรคำนวณแม่นๆจากคุณพี่ผู้ใจบุญนะคะ สูตรคำนวณแม่นๆจากคุณพี่ผู้ใจบุญนะคะ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2564 นะคะ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2564 นะคะ ก็วิ่งบนเด่น 5 รอง 8 นะคะ บนเด่น 5 รอง 8 นะคะ จดไว้เลยค่ะ บนเด่น 5 รอง 8 นะคะ จับคู่ได้มี 6 หางนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับเลข 2 ตัวบนนะคะ มีอยู่ 6 หางค่ะ มี 53 52 แล้วก็ 50 นะคะ 85 82 83 เดี๋ยวแอดจะย้ำอีกรอบนะคะ มี 53 52 50 85 82 83 นะคะ ตัวที่เด่นสุดก็มี 82 กับ 83 นะคะสำหรับ 2 ตัวบนนะคะ เด่นสุดมี 82 กับ 83 นะคะ ในงวดนี้นะคะ แล้วก็ 3 ตัวบนมี 583 กับ 585 นะคะ 3 ตัวบนมี 2 หางนะคะ 3 ตัวบนมี 2 หาง 583 กับ 585 นะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมทางบ้านพอจะจดทันไหมคะ ก็ตัวที่เด่นที่สุดก็คือ 583 นะคะ เด่นสุดๆนะคะ 583 ค่ะ แล้วก็วิ่งล่างมี5กับ3นะคะ ล่าง5กับ3ค่ะก็ เหมือนตัวบนเลยค่ะท่านผู้ชมให้มาเหมือนกันนะคะ วิ่งล่างมี5กับ3นะคะ จับคู่2ตัวล่างมีอยู่6หางนะคะท่านผู้ชม มีอยู่6หางนะคะ ก็จับคู่ได้มี3 1 3 5 5 6 3 0 5 3แล้วก็55นะคะ3 5 3 1 5 6 3 0 5 3แล้วก็55นะคะ ก็2ตัวล่างก็มี6หางนะคะท่านผู้ชมตัวที่เด่นที่สุดก็มี35กับ30นะคะ เด่นสุดๆมี35กับ30นะคะ แล้วก็คุณพี่ย้ำมาว่างวดนี้ไม่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชมคะให้ซื้อตรงๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลับนะคะซื้อตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากก็คุณพี่ให้มา2งวดแล้วนะคะท่านผู้ชมที่ตัวเลขเข้านะคะ แต่ว่าก็ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนนะคะท่านผู้ชมแอดคิดว่าน่าจะกันไว้ก็คงจะดีนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า ออกบอกล่างออกบนบอกบนออกล่างนะคะแอดว่าซื้อทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะก็ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะท่านผู้ชมคะแอดไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะคะถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะไม่ต้องซื้อค่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะคะเพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ แอดก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะท่านผู้ชมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะคะถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีร่วมกันนะคะ ก็แอดก็จะพยายามคิดแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แอดคิดว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนาล้วนๆค่ะท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะว่าจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชม ก็ เข้ามา2 งวดติดแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูช้าๆชัดๆอีกรอบนะคะท่านผู้ชมคะบางท่านอาจจะดูไม่ทันนะคะ ก็จะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขอีกรอบนะคะค่ะตามแอดไปเลยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ ในงวดวันที่1นะคะท่านผู้ชมงวดวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564นะคะจากคุณพี่ผู้ใจบุญนะคะ ก็วิ่งบนมี5กับ8นะคะ บน5กับ8นะคะ จับคู่ได้มี53 52 50 85 82แล้วก็83นะคะ ตัวที่เด่นที่สุดก็82กับ83นะคะสำหรับ2ตัวบนนะคะ แล้วก็3ตัวบนมี583กับ585นะคะ มีอยู่2หางนะคะ เด่นสุดมี583นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าของคุณพี่ก็เคยเข้ามา3ตัวเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า หลายงวดแล้วนะคะที่ให้ ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชมแล้วก็3ตัวนะคะ ก็เคยให้เข้าแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ ให้มา2หางนะคะสำหรับ3ตัวบนนะคะ แล้วก็2ตัวล่างนะคะวิ่งล่างมี5กับ3นะคะ ก็งวดนี้ให้หลัก5มาทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชม ล่างมี5กับ3นะคะ จับคู่ได้มี35 31 56แล้วก็30 53แล้วก็55นะคะ มี35 31 56 30 53แล้วก็55นะคะ ตัวที่เด่นที่สุด ก็มี35กับ30นะคะสำหรับ2ตัวล่างนะคะเด่นสุด35กับ30นะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเผื่อว่าบางท่านอาจจะไม่ได้จดนะคะ ก็ให้พิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมว่าจะมีตัวไหนที่เราชอบบ้างนะคะก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า สูตรคำนวณก็เข้ามา2งวดติดแล้วนะคะ เข้ามา2งวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าของคุณพี่ก็ให้มา2งวดติดก็บอกบนออกล่างบอกล่างออกบนนะคะแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชม ซื้อกันไว้บ้างก็น่าจะดีนะคะท่านผู้ชมคะก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ก็ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางก็เท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนานะคะ ถ้าเรามีบุญวาสนาร่วมกันก็คงจะโชคดีร่วมกันนะคะ ท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขของคุณพี่ผู้ใจบุญนะคะ คุณพี่ก็ย้ำมาว่าไม่ต้องกลับนะคะ เอาตรงๆเลยค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ก็ตัวเลขของคุณพี่ไม่เยอะนะคะ ท่านผู้ชมในงวดนี้นะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่า เรื่องตัวเลขก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะ ท่านผู้ชมคะ ไม่มีใครทราบว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนาล้วนๆนะคะ สำหรับท่านใดที่รอคอยเลขพญาบึ้งนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะ ท่านผู้ชมเอสก็จะไปเอาพญาบึ้งที่สวนยางนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ให้ติดตามไว้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตัวเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าจะไปของวดแรกนะคะพญาบึ้งตัวนี้นะคะ แม่นไม่แม่นก็ต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม ก็ สำหรับตัวเลขของคุณพี่ผู้ใจบุญนะคะแอดก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่าน โชคดีไปด้วยกันนะคะค่ะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ